ไตเตรตเนี่ยนะไตเตรตเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการที่แบบเราจะหาความเข้มข้นของสารละลาย หายังไงหาด้วยการใส่อีกสารแล้วให้ทำปฏิกิริยาพอดีกัน โอ้เป็นอะไรที่แบบอะไรเนี่ยงง ก็คือ มันจะมีอยู่สองสารละลาย สารละลายแรกคือสารละลายที่เราไม่รู้ค่าอะไรของมันเลย เราไม่รู้ความเข้มข้นไง เราอยากจะหาความเข้มข้นของตัวเนี้ยเราจะทำยังไงดี เราก็เพียงแค่ใส่อีกสารหนึ่งที่เรารู้ความเข้มข้นเนี่ยค่อยๆหยดลงไปแล้วก็แบบคำนวณพิจารณาว่าแบบเออฉันหยดเท่านี้นะ แล้วเธอจะเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งโอเคไหมเรารู้แค่ความหมายของมันก่อนว่ามันหมายความว่ายังไง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะโอเคไหมเดี๋ยวเราต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนเราจะได้แบบเข้าใจมากขึ้นอ่ะนี่คำศัพท์คำแรกคำว่า standard solution หรือว่าสารละลายมาตรฐานเนี่ยนะก็คือเป็นสารละลายที่เรารู้ความเข้มข้นมาตรฐานคือรู้ความเข้มข้นโอเคไหมเออก็คือรู้ความเข้มข้นไม่มีอะไรนะแล้วก็ equivalent point หรือว่าจุดสะเทินหรือจะเรียกว่าเป็นจุดสมมูลก็ได้ อันนี้จะเป็นจุดที่ปฏิกิริยาพอดีกัน หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือโมลเท่ากันนั่นเองเนาะก็คือเขาเรียกอะไรนะสารตั้งต้นหมดอะโมลไตรแต่อันนี้เนี่ยสามนี้เดี๋ยวรู้จักอีกทีหนึ่งโอเคไหมอ่ะก็คือเป็นปฏิกิริยาพอดีกันนะจำไว้ก่อนจำไว้ก่อน end point หรือว่าจุดยุติเนี่ยก็คือเป็น คืออาจจะสงสัยอ่านเสร็จปุ๊บอ่ะ จุดสมมูลกับจุดยุติต่างกันยังไง จุดสมมูลเนี่ยคือจุดตามทฤษฎีที่ปฏิกิริยาเนี่ยมันทำหมดพอดีเป๊ะ แบบ อย่างเช่นสมมุตินะสมมุติโซเดียม กับคลอไรด์สมมุตินะสมมุติเฉยๆโอเคไหมสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยจุดสมมูลของมันคืออะไร คือตัวเนี้ยใช้ไป5ตัวเนี้ยใช้ไป5แล้วตั้งต้นก็คือมี5เหมือนกันมี5เหมือนกันตอนเนี้ยทั้งคู่ก็คือเหลือ0นะก็คือแบบใช้กันหมดทั้งคู่อะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดสมมูล ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดตามทฤษฎี แต่ถามว่าความเป็นจริงเนี่ยเราจะแบบสามารถแบบโอ้ลงไปส่องได้เลยว่าโอ้ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วนะตัวนี้ยังไม่ใช่ศูนย์นะ มันทำได้ไหมมันไม่ทำไม่ได้ เขาก็เลยใช้อีกคำหนึ่งคำว่าจุดยุติ ซึ่งจุดยุติเนี่ยก็คือเป็นการที่เราใช้ตาของเราเนี่ยสังเกตว่าปฏิกิริยามันพอดีกันแล้วนะ ก็คือแบบดูด้วยการที่เขาจะใช้ indicator ในการหยดลงไปเนาะเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วสมมุติว่าแบบ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ปุ๊บอ้อตอนนี้เนี่ยแปลว่าปฏิกิริยามันพอดีกันแล้วนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจุดยุติก็คือเป็นใกล้เคียงกับจุดสมมูลแล้วกัน คือเนี้ยเป็นจุดทางปฏิบัติ อันนี้คือจุดทางทฤษฎี ทฤษฎีคือแบบเราคำนวณได้เลยว่าอ้อ ไอ้ตัวเนี้ยคำนวณออกมาปุ๊บปฏิกิริยาทั้งต้นหมดเหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือจุดสมมูลนะ แต่ทำความเป็นจริงมันไปส่องแบบนั้นไม่ได้แล้วคำนวณยากมากเราต้องใช้ตาสังเกตนะมีความคลาดเคลื่อนเขาเลยใช้ว่าจุดยุตินั่นเองเนาะในการที่เราสังเกตจาก indicator นั่นเอง และคำว่า titrant titrant เนี่ยนะตัว T เนี่ยนะ มันก็คือเป็นตัวที่จะเป็นตัวไตเตรต เออ ก็คือมันจะอยู่ในบิวเรตเนาะก็คืออันเนี้ยจะเป็นสารละลายมาตรฐานเป็นตัวที่เติม เป็นตัวที่เรารู้ความเข้มข้น และก็คำว่า titrand เนี่ยนะ titrant trant ดอเด็กกลันเนี่ยนะ จะเป็นตัวที่ถูกไตเตรตเนาะจะอยู่ใน flask หรือว่าเป็นขวดรูปชมพู่นั่นเองเนาะอันเนี้ยจะเป็นตัวที่เราไม่รู้ความเข้มข้นและเราต้องการหา ซึ่งในการทำเนี่ยเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็คืออีนี่ก็จะเป็นขาตั้ง อันนี้ก็จะเป็นบิวเรตและนี่ก็จะเป็น flask นั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยอันนี้คือสารละลายที่แบบฉันไม่รู้เลยว่าความเข้มข้นของมันเท่าไหร่ฉันต้องการหา หายังไง หาด้วยการเอาอีเนี่ยเอาอีสารละลายที่เข้มข้นที่เรารู้เนี่ยยัดมันลงไปซะตุ๋มลงไปนั่นเองเนาะ โอเคเนาะประมาณนี้ ซึ่งทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมเราก็ต้องพอดกราฟมันออกมา เออ คือเราต้องใส่อันนี้ลงไปด้วยนะ universal indicator เพื่อจะสังเกตค่า pH ที่มันเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นถ้าสมมติว่าแบบตอนแรกเนี่ยนะ ตอนแรกสุดเลยตอนแรกมันเป็นกรด มันเป็นกรดอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราค่อยๆเติมเบส เติมเบส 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 pH มันค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้นถูกไหมเพราะเบสมันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วพอมาถึงตัวนี้ปุ๊บ จุดนี้คืออะไร จุดนี้คือจุดยุติเอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือจุดสมมูลเนาะหรือว่าจุดสะเทินนั่นเองนะ เป็นจุดที่ ปฏิกิริยาเนี่ยทำกันหมดพอดีเลยนั่นเองเนาะแต่พอเลยจากจุดนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้ e สีแดงๆเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ย e สีแดงๆเนี่ยก็คือหมดแล้ว มันหมดตั้งแต่จุดนี้แล้ว แต่ปรากฏว่าเรายังใส่ e สีฟ้าเนี่ยเพิ่มเข้ามา กลายเป็นว่าสีฟ้าเพิ่มเข้ามา สีฟ้าเป็นเบสใช่ไหมสีฟ้าก็ค่อยๆแบบเนี่ย pH ก็ค่อยๆสูงขึ้นตามค่าเบสของมันก็ค่อยเพิ่ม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 อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ไงว่าแบบ เออมันหายังไงอะไรเงี้ย เอ๊ะฉันจะรู้ความเข้มข้นได้ไง วิธีการหาความเข้มข้นทำยังไงเนาะ ก็เราจะดูที่จุดสมมูลก็คือจุดยุติเนี่ยนะ ว่าอ๋อที่จุดสมมูลเนี่ย ตามทฤษฎีเขาบอกว่าอะไร มันคือการที่โมลของไตแตรนเท่ากับโมลของไตแตรนคืออีสีฟ้าเท่ากับโมลของอีสีชมพู แล้วค่าโมลเนี่ยมันคือ CV ใช่ไหมความเข้มข้นคูณกับปริมาตร ถ้าปริมาตรเป็นหน่วยมิลลิลิตรก็จะส่วนพันใช่ไหมCV ส่วนพันอย่างเงี้ยอ๋อเรารู้ไงไอความเข้มข้นสีฟ้าคือ CV ส่วนพันเรารู้ C ใช่ไหมเรารู้ V ด้วย แล้วเราก็รู้1,000เนี่ยรู้โอเค แล้วทีนี้เนี่ยไอสารละลายสีแดงเนี่ย C เราไม่รู้แต่ค่า V เนี่ยรู้เพราะเราเป็นคนตวงเข้าไปเองก่อนที่จะมาอยู่ใน flask เนี่ยนะเราตวงเข้าไปแล้วอ๋อมันคือ ปริมาตรเท่านี้ตึ๊ดๆๆแล้วก็ ส่วนพันก็รู้อยู่แล้วเนาะทีนี้เราก็สามารถแบบคำนวณอะอย่างเงี้ย คืออันนี้คือสารละลายสีฟ้า สีฟ้าคือเรารู้ทั้งความเข้มข้น เรารู้ทั้งปริมาตรที่เราใส่เข้าไป แต่อันเนี้ยเราไม่รู้ไงของสีแดงเราไม่รู้ แต่อันเนี้ยเรารู้ของสีแดงนะ เพราะเราสามารถแบบคำนวณได้ถูกต้องไหมเราสามารถแบบตวงวัดอะไรต่างๆได้ เราก็สามารถหาค่า C เนี่ยนะ จากการเทียบสมการแบบเนี้ย ก็อันนี้ก็คือการไตเตรตนะ การวิเคราะห์การไตเตรตก็คือแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากนะสำหรับการไตเตรตเนาะ ก็คือดูที่จุดสมมูลอะว่าแบบ มันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะความเข้มข้นกับปริมาตรมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบคำนวณตืดๆๆออกมาได้เลยนะเราก็จะรู้ความเข้มข้นแล้วอ๋ออีสารละลายสีแดงเนี่ยนะก็คือมีความเข้มข้นเท่านี้นี่เองอะไรประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้ก็คือเป็นความหมายนะอธิบายแล้วเนาะใครไม่เข้าใจก็กรอคลิป <laughs> นะก็เป็น ความหมายของการไตเตรตเนาะทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราหยอด กรดแก่กับเบสแก่ลงไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะกรดแก่กับเบสแก่เนี่ยเราจะบอกเลยก็ได้นะว่าจุดสมมูลเนี่ยมันจะมีค่า pH ประมาณ 7 ก็คือเป็นกลางนั่นเองเนาะก็จะเป็นกลางประมาณนี้นะและไอช่วงของจุดสมมูลเนี่ยอันนี้จะกว้างหน่อยโอเคปะมันจะกว้างหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรดแก่กับเบสอ่อนเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมอะว่าแบบ กรดอะไรนะอะไรที่มันแก่มันชนะนึกออกไหมอะไรที่มันแก่มันชนะดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้กราฟที่วาดออกมาได้จุดสมมูลเนี่ยนะมันก็จะค่อนไปทางกรดหน่อยนึกออกปะเออมันก็จะค่อนไปทางกรดหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่3นะ ดูจากภาพแล้วอันนี้ไม่ใช่3อันนี้ต้องแบบเป็น5เนาะอันนี้ต้องเป็น5สิเออ ประมาณ5เนาะ ก็คือเห็นไหมมันก็จะค่อนไปทางกรดเพราะว่ากรดแก่กรดแก่อะไรแก่ชนะนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะค่อนไปทางกรดหน่อยแล้วก็ช่วงของมันก็จะแคบลงหน่อยเนาะ แล้วก็กรด กรดไม่ใช่เบสแก่เบสแก่เนี่ยก็จะค่อนไปทางเบสหน่อยนั่นเองนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นกรดอ่อนกับเบสอ่อนอันนี้เนี่ยเขาไม่นิยมทดลองกันเพราะว่าแบบ ดูจากสภาพแล้วเห็นไหมมันช่วงสมมูลมันน้อยมากเลยอ่ะมันดูแบบดูยากเหลือเกิน รู้สึกวุ่นวายกับชีวิตอะไรเงี้ยดังนั้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่ค่อยใช้มาวิเคราะห์กันเนาะเราตัดทิ้งได้เลยนะโอเค ซึ่งทีนี้เนาะน่าสนใจนะก็คือว่าคำว่าไตรเตรต HCl ด้วย NaOH เนี่ยนะหมายความว่ายังไงหมายความว่าไตรเตรตจุดๆด้วยจุดๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ใน flask หรือก็คือตัวที่ถูกไตเตรตเนาะเนี่ยเห็นไหมตัวถูกไตเตรต ด้วย NaOH NaOH ตัวนี้จะเป็นตัวไตเตรตเนาะโอเคไหมจำไว้นะตัวนี้คือตัวถูกทำตัวนี้คือตัวทำโอเคไหมเออตัวเนี้ยตัวถูกกระทำตัวเนี้ยตัวกระทำโอเคไหมไตรเตรตตัวถูกกระทำด้วยตัวกระทำ โอเควะเออประมาณนี้เนาะ ส่วนการหา endpoint เนาะก็อย่างที่บอกไป endpoint คืออะไรนะก็คือเป็นจุดสมมูลที่เป็นการสังเกตด้วยตานั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปมันก็ต้องมีการใช้ indicator หยอดลงไปใช่ไหมเพื่อที่สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารได้อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถ้าสมมติว่าแบบมันเปลี่ยนแปลงตามค่าสาร indicator เลยของเราอะไรตามที่แบบเราทำอะไรอย่างเงี้ยนะตึ๊ดๆๆออกมาเนี่ยก็ พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่เราสนใจปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็บอกเลยว่าอ๋อเนี่ยคือจุดยุติอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันเนี้ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะ เรื่องของไตเตรตเนี่ยนะมันจะไม่ค่อยมีคำนวณเนาะมันจะเป็นทฤษฎีซะส่วนใหญ่แต่ก็ถ้ารู้คำนวณมันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็อย่างที่บอกไปถ้ามันจะมีคำนวณก็มีแค่เรื่องเดียวก็คือจุดสมมูลจุดสมมูลคือโมลของไตแตรนไอตัวที่มันหยดลงมากับไตแตรนที่มันอยู่ใน flask เนี่ยนะมันจะเท่ากันก็แค่นั้นเองก็ใช้สูตรของโมลอ่ะไม่มีอะไรนะ เออก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยถ้าจะคำนวณก็แค่เนี้ยเนาะที่จุดสมมูลก็จับโมลมาเท่ากันได้เลยอะไรเงี้ยโมลไตแตนเท่ากับโมลไตแตรนอะไรเงี้ยนะ เออ กำลังดูอยู่ว่าแบบมีโจทย์อะไรที่ มันก็แคบคำนวณหมดเลยเนาะ แต่ว่าเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยนะก็เห็นว่าจะเน้นไปทางทฤษฎีหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าจะคำนวณก็คำนวณตามนี้แหละก็ส่วนใหญ่ถ้าจะคำนวณจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ก็ต้องออกอันนี้แหละเนาะก็คือเรื่องของจุดสมมูลแต่ถ้าไม่ใช่จุดสมมูลทำยังไงมันก็จะเกิดสารเหลืออะไรเงี้ยก็ เออ มันก็จะเกิดสารเหลือซึ่งเราก็สามารถแบบคำนวณสารเหลือตาม เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ตอนม.4 อันนี้ก็คือแบบเรื่องไตเตรตเนี่ยคือมันมีแค่วิเคราะห์ตรงเมื่อกี้เลยส่วนการคำนวณทั้งหมดเนี่ยมันแทบไม่ใช่ไตเตรตเลยนึกออกไหมคือเราแทบไม่ใช้ความรู้เรื่องการไตเตรตในเรื่องของการคำนวณไตเตรต แต่เราใช้ความรู้ปริมาณสารสัมพันธ์ในการคำนวณไตเตรตส่วนไตเตรตที่แบบแท้จริงอ่ะคือทฤษฎีเมื่อกี้นะคำนวณของมันแทบไม่มีเลยเนาะยืมเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์มาใช้หมดเลยนะ ก็แทบไม่มีอะไรเลย อ่ะอย่างอันเนี้ย pH ที่จุดสมมูลของสาร X กับสาร Y คืออะไร อันนี้คือสาร X นะ อันนี้คือสาร X ไปตามเดียวกันเนาะ แล้วสาร Y ก็คือสีฟ้าอย่างนี้นะ ซึ่งสาร X เนี่ยนะ จุดตรงกลางของมันนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย จุดตรงกลางของมันก็ประมาณแถวๆนี้เนาะ ประมาณใช่ไหม ประมาณตรงเนี้ย จุดตรงกลางนี่คือจุดสมมูลก็ประมาณแบบ pH ค่อนไปทาง 8 หน่อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณ 8 ส่วนไอ้สีน้ำเงินเนี่ยนะ เออ ช่วงของมันก็ประมาณเนี้ยนี่คือช่วงจุดสมมูล อันนี้ว่าช่วงจุดสมมูลเนาะ ช่วงจุดสมมูล ก็ประมาณแบบประมาณ6อ่ะ ประมาณเนี้ยก็หาค่าประมาณเนี้ยเนาะ เออ ทีนี้เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีมันแบบฟึบอย่างนี้เลยนะ คืออารมณ์เหมือนกับแบบตอนแรกมันก็เป็นกรดอยู่แหละ พอมาถึงจุดหนึ่งที่แบบกรดหมดปุ๊บ มันก็เหลือแต่เบสใช่ไหมพอเหลือแต่เบสปุ๊บอยู่ดีก็คือแบบ ก็คือแสดงฤทธิ์เบสเต็ม100%อ่ะ คือปกติอ่ะตอนแรกสุดเลยอ่ะคือเราใส่เบสเข้ามากรดมันยังกดไว้อยู่นึกออกไหมคือกรดมันยังพยายามคุม pH ให้มันอยู่ในช่วงของกรดไว้อยู่ แต่ปรากฏว่าพอกรดหมดปุ๊บ pH ออกมาเริงร่าได้เต็มที่ก็คือโผล่มาอย่างนี้เลย คือถ้าวาดกราฟแบบถ้าวาดกราฟที่ดูด้วยตาจริงๆอะนะ มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะขึ้นประมาณนี้ก่อน แล้วก็แบบอย่างนี้เลย มันจะแบบหายช่วงไง แต่กราฟเราแบบมันจะหายช่วงไม่ได้นึกออกไหมกราฟต้องสวยดังนั้นเราก็เลยแบบลากขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบเส้นตรงแบบเนี้ยเนาะ ประมาณนี้นั่นเอง ส่วนสาหร่ายบัฟเฟ